คือรู้
อ่ะเตรียมไปนะกล้องก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะพอไหม
ตื่นเต้นนะไม่รู้จะตอบยังไงเลยอะ
ก็บอกไปแล้ว บอกว่าเรา
อ่ะแก้มมาละสติหนึ่ง
อ่ามาจ้ะ
สติหนึ่งอ่ะความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีวันนั้นว่าบนเวทีออ
อ่ะ
เล่าบรรยากาศเล่าวินาที
สการ์เป็นยังไงบ้าง
คือตอนบนเวทีอะเรารู้สึกว่าเราจะทำออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเราก็อยู่กับเนื้อเพลงแล้วก็อยู่กับโชว์ตรงนั้นค่ะแต่ก่อนออกอะตื่นเต้นมากแล้ว
อืม
คือมันเหมือนความฝันอะถึงแม้ว่าเราจะซ้อมหลายๆรอบแล้วก็ตามแต่เรารู้สึกว่า ชีวิตเนี้ยเราจะทำให้ดีที่สุดเราจะทำ moment ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอย่างนี้อีกไหมแล้วเราอยากทำให้ประเทศเราภูมิใจประเทศไทยร้องเพลงที่มีเนื้อภาษาไทยในเพลงนี้ Into the Unknown ค่ะ
แก้มเก็บความลับนี้มานานแค่ไหน
ไม่นานมากคือตอนแรกตอนแรกที่ทราบอะ
อืมอืม
ทาง Disney Thailand ค่ะก็คือแจ้งว่า จะให้เราไปร้องเพลงร่วมกับ Idina Menzel ซึ่งเป็นเวอร์ชัน original แต่ว่ายังไม่ได้บอกในครั้งแรกว่าจะเป็นเวทีไหน
ไว้ อืม
แล้วพอมาใกล้ๆช่วงที่เขาจะประกาศว่าเพลงไหนเป็นโนมินีบ้างเงี้ยค่ะพี่เขาก็บอกว่าถ้าเพลง Into the Unknown ได้เข้าชิงเราจะได้ไปร่วมร้องเพลงนี้กับ Idina Menzel แล้วก็ หลายๆประเทศที่ได้รับเลือกในครั้งนี้ เราเลยรู้สึกอันนี้เราฝันหรือเปล่าพี่คือพี่พูดจริงๆใช่ไหมเราไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงสำหรับเราคือ มันเกินกว่าที่เรา จะคาดถึงได้ออสการ์มันคืออะไรที่ไกลตัวจากเรามากๆหนึ่งคือเราไม่ได้เป็นนักแสดงภาพยนตร์ แต่เรามีโอกาสได้พากย์เอลซ่าเราเลยรู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่เราได้รับเกียรตินี้ได้รับโอกาสนี้
ถือ เป็นที่สุดของชีวิต
ชีวิตเลย
แก้มว่าทุกเรื่องที่มันผ่านมามันเป็นที่สุดในชีวิตอยู่แล้วแต่อันนี้มันยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นความภาคภูมิใจมากกว่าค่ะความภาคภูมิใจ
กับการว่าเป็นคนไทยคนแรกคำนี้มันกดดันเราขนาดไหนอะแก้ม
คนไทยคนแรก
ตอนแรกน้องไม่ทันได้นึกเรื่องนี้เลยน้องนึกแค่ว่าฉันจะร้องท่อนไหนแล้วจะทำยังไงทำให้ดีที่สุดจะต้องร้องภาษาอังกฤษไหมจะไปโฟกัสกับการฝึกเพลงหมดเลยค่ะไม่ได้นึกว่าเราจะเป็นคนไทยคนแรกหรือยังไงเลยเรารู้สึกแต่เรารู้สึกดีใจมากกว่าที่มีภาษาไทยบนเวทีออสการ์
อืม
ตอนที่ร้องเสร็จแล้วความรู้สึกตอนลงมาคือ
รู้สึกโล่งใจที่ทำออกมาอย่างเต็มที่
อืม
ค่ะแล้วก็ ตอนนั้นคือมัน มันอิ่มเอมใจกับการที่เราได้อยู่ณ moment นั้น แล้วเราได้ไปเห็นดาราระดับโลก แล้วก็ทุกคนนะคะที่ร้องด้วยกัน เพื่อนๆหลาย ๆ ประเทศร้องไห้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้กันอีกไหม รู้สึกประทับใจมาก
เห็นว่าบางคนเปรียบถึงขั้น
นั่งมองเรา
ตอนที่เราแสดงแบทพิทไปรับรางวัลค่ะ
อืม
เราก็เลยเราเลยไม่ตอนนั้นเราไม่ได้เห็นว่า
โฟกัสใคร
ไม่ได้มองใคร
เราโฟกัสกล้องเพราะว่าเราอยากให้เรามีสติมากที่สุด
เออ
แล้วก็มีความสุขกับตรงนั้นในการที่ส่งความสุขให้กับคนดู
แต่คนก็มองแบบว่า โอ้โหประหนึ่งมงลงเลยวันนั้นน่ะ
มงลงเออ
แบบเหมือนไปประกวดมิสยูนิเวิร์สอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นตัวแท
ใช่
นศิลปินไทย แล้วก็คนไทยทุกคนที่มีโอกาสได้ร้องภาษาไทยบนเวทีมากกว่าค่ะตอนนั้น
อย่างสื่อต่าง
เราไม่รู้ว่ามันภาพมันออกมาเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเต็มที่
สวยจิกมาก
จิกกล้องสุดตาย
จิกยันสุดท้ายไหมคะตั้ง
จิกกล้องแบบว่าเหมือน
เออ
ได้กลับ
ต้อง
รู้
มาย้อนดูตัวเองในนี่ไหมคะ
ขอบคุณ
ใน
ย้อนกลับดูค่ะ
เออเออเออ
เป็นไงครับเป็นมองตัวเองเป็นไง
ตอนดู หุยเออเราเต็มที่นะเพราะว่าตอนซ้อมเราจะไม่เห็นกล้องเลย ฉันมองจนนาทีสุดท้ายที่กล้องจะเห็นจริง
เออ
ๆ เพราะว่าอยากส่งออกไปอย่างเต็มที่ค่ะ
ได้เช็ค feedback มาไหมคะแฟนๆทั้งพรมแดงเอ่ยทั้งบนเวทีเอ่ยเลย
คือหลังจากนั้นเราเข้าไปร่วมงานค่ะ เลยยังไม่ได้ดูอย่างแบบว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่ก็จะ เห็นกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้มาก ๆ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่ ภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
สื่อต่างชาติเองก็ยกให้เราเหมือนเป็นดาวเด่น
มาก ๆ
ดาวเด่นประจำบนพรมแดง
บ นพรมด้วย
โอ้เต็มที่มากๆขนาดนั้นคือแก้มโชคดีที่ทางพี่ชอน brand designer ของ
อืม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  ค่ะ
Poem อะค่ะ คือแก้มก็ไม่รู้ตอนนั้นนะณตอนนั้นคือแก้มบอกธีมว่ามันเป็นธีมอย่างนี้ธีมดิสนีย์อยากให้เป็นมีสีชมพูหรือว่ามีสีม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นออกแนวแบบเจ้าหญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็คงต้องขออนุญาตใช้แบรนด์ไทยแล้วก็เป็นพี่ชอน
ทำไมถึงเลือกชุดนี้คะตอนนั้น
คือทางพี่ชอนเชื่อมั่นว่าเราใส่แล้วจะออกมาโอเคสวยงาม
เฉิดฉายเนาะ
อืม
เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปด้วยค่ะ
อืม
แต่เราไปถึงจริง ๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า คือตอนแรกเราคิดว่าจะปล่อยทีละคน
เออ
เราก็เลยรู้สึกเกรงนิดนึงว่า
เก่ง <laughs> มาพร้อมกัน
กินที่เพื่อน
I'm sorry
เออ
ขอโทษทุกคนที่แบบตายแล้วฉันใช้พื้นที่ต
เยอะ
นั่นดีคนอื่น
รงนั้น โอ้เรารู้สึ
อันนี้
ได้เห็นมีมที่เขาทำไหมว่าแบบเหมือนเธอ
กผิดจริง ๆ
เหมือนไม่ได้นัดกันมาอะไรเงี้ย
เอาทำไมไม่ได้นัดกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นแซวเล่นๆค่ะ เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ตั้งใจให้มัน
เออเออ
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วมันเป็นจังหวะแก้มว่าจังหวะมากกว่า เพราะว่าทุกคนโอเคและชื่นชมมากๆกับการที่แต่ละประเทศเตรียมตัวกันไป
รู้สึก
อ่า
ค่ะ
ไงบ้างที่เขายกให้เราเป็นหนึ่งในแบบเร เด
Best Dress ประจำพรมแดง
ดีใจดีใจแทนแบรนด์ไทยค่ะ แล้วก็ดีใจที่เราใส่แล้วเราสามารถเรียกได้ว่า ชุดเป็นอีกชุดหนึ่งที่มันอยู่ในความทรงจำของเราแล้วก็ทุกๆคนค่ะ
โอเคดราม่ามานิดนึงเรื่องชุด
ณ moment นั้นในการที่เราเตรียมตัวไปเรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วแล้วก็เรา ไม่ทันได้มองถึงจุดนี้เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นคนไทยเราไปด้วยหัวใจของคนไทยแล้วการไหว้แสดง ความสวัสดีหรือว่าความเป็นไทยของเราอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นไทยมากๆแล้วก็มันมาจากตัวตนของความเป็นไทยของเราอยู่แล้วอะค่ะเลยไม่
ไทย
อาจจะ ไม่สามารถที่จะทำได้ ทุก
ทุกอย่าง
ทุกอย่างได้ตามเราว่าเรากับทีมก็เต็มที่มากๆค่ะเราไปในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
แต่อย่าง feedback จากชาวต่างชาติมีคนอัดคลิป moment ที่เราร้องเพลงแล้วบอกอยากแต่งงานกับแก้มถึงขั้นอย่างนี้เลย
เออ เออมีแบบถึงขั้นแบบมีคนอยากเป็นแฟน
โอ้ตาย <laughs> ก็เราคงถูกใจนะ
เออ
moment นั้น ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
เออแล้วมีคน
มีใคร
ตายแล้วไม่เคยมีโอกาสอะไรแบบนี้มาก่อน
เออมีใครเข้ามาแสดงความสนิทสนมชวนเป็นเพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ ไม่ค่อยค่ะ คือมันไม่ใช่ไม่เปิดทางพี่แต่ว่าตอนนั้นคือพอเดินพรมแดงเสร็จแล้วแล้วเราก็เข้าไปหลังเวทีเตรียมตัวโชว์เลยค่ะส่วนใหญ่เขาจะ
ไม่เปิด
คือเขาจะให้เกียรติมากๆค่ะ
อืม
แต่คนก็มองว่าจากเวทีนี้อาจจะต่อยอดงานของเราใน go inter ได้มาก
โกอินเตอร์ได้
ถ้ามีโอกาสเราก็เต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วค่ะเรา
มีไหมมีไหมแก้มในระหว่าง
ตอนนี้เหรอคะ
ได้พูดคุยทุกอย่าง
เออ
ตอนนี้ยังค่ะใช่
จะเห็นภาพที่แก้มยืนคุยกับ คุณหนึ่ง
หนึ่งใน
หนึ่ง
คุณทีมที่ทำงานกับดิสนีย์ใช่ไหมคะอ๋อเป็นช่วงที่เรามารอจังหวะที่จะเข้าหลังเวทีแล้วก็ ทางผู้ใหญ่ ก็สวัสดีทักทายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ ร่วมเรียกว่า produce
โปรดิว
ใช่ค่ะ produce Frozen แล้วก็หลายๆเรื่องของดิสนีย์เราก็เลยรู้สึก
โปรเซน
ประทับตื่นเต้นใช่ก็สวัสดีทักทายค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวไหมคะฝากเนื้อฝากตัว เออ
จริงๆก่อนขึ้นเว
ใช่เขาก็ชื่นชมค่ะ
เออ
ทีคนไทยทุกคนก็แบบส่งกำลังใจให้แก้มอย่างเราตลอด
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนแล้วเราก็คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วแก้มเชื่อว่าหลายๆคนก็ภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเรามีโอกาสดีๆแบบนี้เราโชคดี